แม่อยากไปทำบุญที่วัดมหาโชคเด้อพาไปหน่อยนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ ขอเซลฟี่ก่อนสวยมาก
แต่มื้อนี้ก็ถือว่าเฮ็ดได้อีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะ
สวัสดีครับบอลนี้ครับผม
สบายดีสตดำจ้า
คลิปนี้ก็เจอกันที่สปปลาวครับผม หลังจากที่เราเดินทางมาสองวันเนาะฝนตกทุกวันเลยนะครับผมไม่มีเวลาที่จะออกจากบ้านเลย วันนี้ได้รับข่าวตั้งแต่เช้านะครับสาวบอกว่า แม่อยากไปทำบุญที่วัดมหาโชคเด้อพาไปหน่อยนะครับ <laughs> บอลนี้จัดให้ครับผม
โอ
วัดม้หาโชคก็เราเคยไปตั้งแต่ช่วง หน้าหนาวเนาะปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็โอ้น่าจะสวยงามแล้วล่ะ วันนี้มีใครไปบ้าง
แม่และก็เซียวแม่และก็น้องสาวอีกสามคน
พ่อบอกไปบ่
พ่อบ่ได้ไปพ่อคะเอาหลานเผางัว
อ๋อพ่อเฝ้าบ้านเฝ้าวัวครับผมเพราะว่า กลัววัวเข้าไปกินข้าวเนาะไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูหลานๆก่อนว่าแต่งตัวเสร็จหรือยังนะครับ
จ้ะ
โอ้โหลืมเห็นครับผม
เป็นจังไดบ่ละนี่
วันนี้คือใส่ชุดสวยแท้ล่ะ
ป๊าดสตดำได้สุดสวยเด้อเพิ่งซื้อใหม่เด้อ
ป้าโถงานแรกเนาะ
อันนี้ว่าสวยแล้วสุดแม่แห้งสวยอีกเด้อบ่ละนี่เบิ่ง้ปุ่น
โอ พร้อมมากแต่ละคนนะครับ ฟ้าใสกับชุดใหม่เด้อนี่นะ
ฟ้าใสก็ใส่สุดสวย
ส่งตรงมาจากไทยครับผม ไปเหลือกี่คน
ไป เรือน้องสาวบ่ฮู้ว่าป้านี่แต่งตัวเสร็จหรือยังเบิ่งผู้อยู่เทิงเฮือนใหม่พุ่นล่ะ
อ๋อแต่งตัวอยู่พุ่นเนาะ
จ้ะ
ไป อันนี้ต้องเดินออกจากบ้านนะครับเพราะว่ารถพี่เสือเข้ามาไม่ได้ตั้งแต่วันแรกก็ติดลมนะครับ
จ้ะ
เกือบขับออกไปไม่ได้เนาะ
แมน
<laughs> บรินี้ก็เลยไม่ขับเข้ามาเลยนะครับจอดไว้อยู่พุ่น
มือแรกนะได้ย้อนแต่ว่าพ่ออยู่เฮือนบ่ซั่นละพ่อแห้งละสิพากันแบกของมาแต่ไทยนะขามมาพี่แหละเพราะว่ากันทางเข้ามาก็มีแต่ขี้ตม
ขากลับนี่งานเข้าเลยนะครับต้องแบกของออกไปพูดนะครับ
จ้ะ
สาวๆเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยเบิ่งพุ่น
โอ้ย
สุเพิ่นถือสินไปอยู่เด้อหากว่าตอนขึ้นรถสิพากันใส่ส่งไปก่อนเพราะว่านั่งกระบะทั้งหลังทั้งในเต็ม
โอเคไป ดีใจดีใจ จะได้ออกจากบ้านครับนี่นะ บรินี่บริกลับลาวกับบริไปเที่ยวเด้อ
เบิ่งแน่ผู้บ่แล้วนี่ฮู้บอกว่ามื้อเช้านี่ค่ะมาเผาสตอดำหั่นนอนนำกันแต่ว่าเพิ่นมาอันล่างหน้าถาแล้วก็รีบไปรีบมารีบไปฮอดอยู่สามสิบรอบไปตามมามิค่ะ
อยากไปเลาะเนาะ
<laughs>
นัดกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตื่นตั้งแต่เช้าเด้อนี่นะ
ป้า
มีแต่ขี้ตมเด้อนะครับทางออกจากบ้าน
<laughs>
เดินออกยังยากนะครับ เดินได้อยู่บ่ โอ้ยเข้าวันแรกมีแต่โคลนนะครับ
สบายสบายจ้าเพราะว่ามื้อนี้นะเริ่มมีแดดแล้วเด้อฝนบ่ได้ตกอีก
นี่ ได้จอดรถอยู่พี่นะครับทางเข้าพี่ละ ใครจะนั่งหน้านั่งหลัง
สตอดำจะนั่งกระบะทั้งหลัง
บ่
มีน
โอ้แต่งตัวซะสวย
<laughs>
ไอ้บไกลนะครับวัดมหาโชคก็ประมาณสัก สามสิบกว่ากิโลนี่แหละ
ปลดล็อกก่อนยังบ่ได้ล็อกยังบ่ได้เปิด ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นเลยไอ้จริงขึ้นเลย เดี๋ยวแวะรับเพื่อนแม่ก่อนจ้าเบิ่งผู้เพิ่นยืนรอแม่กะไปทางใดก็ต้องมีเพื่อนเด้อไปคนเดียวย่านเหงาเด้อแม่เบิ่งผู้สาวตาดำฮู้สึกว่ามาช่วงนี้เริ่มน้ำหนักเพิ่นขึ้นแล้วล่ะเบิ่งอ้วนคักปานหยัง <laughs>
เข้าแคมป์ก่อน โอเค
กูไปบ่จูนี่กูว่า
ขึ้นมา จับก่อน
อ้าวอันนี้คาพิน
กูนั่งลิ้นโทรศัพท์จนฮอด คอยมางัวบัดของโอ้ยไปปลดงัวบ่วะ อ่ะเข้ามาให้ จะใส่ใส่อีไงโอ้ยเมื่อแต่ หมด กิจการแล้วกู
ใช่
Let's go ประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับ บอกไกลบอกไกล
ระวังกายทางแวะเด้อ
ทางเข้าอยู่ใส่หมดตรงนี้อีก
จำจำบ่ได้แล้วล่ะตอนนี้
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละนี่นี่
<laughs> คุณบอก
หนึ่งปีแล้วบ่ได้มา พูด
แม่นพูดบ่ เทไปเลยเฮ้ย
ประเทศตุงผักเนาะ
อ๋อ
เออค่ะอริวานี่
อืมกับบ่ได้เปื้อนนะ
มาตั้งแต่สมัยทางดินแดง
<laughs>
จะข่อยมายังไม่ได้เทเทเลย
โหคนคือหลายแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่บ่ร้ายบ่ได้
โอ้
เรามีร้ายกว่านี้
ว้าวสงสัยเพิ่น เฮ็ดขึ้นมาใหม่เด้อนี่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เด้อนี่
ยอดเลย
ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับวัดป่ามหาโชคนะครับ เคยพาสาวดำมาประมาณสองครั้งเนาะ
จ้ะ
ครั้งล่าสุดก็ประมาณปีที่แล้วนะครับพาหลานสาวมา
จ้ะ
รอบนี้ พิเศษหน่อยนะครับพาแม่มาเที่ยวเด้
โอ
อ
้
เป็นครั้งแรกของแม่เนาะ
แม่บ่เคยมาจักเทื่อเด้อได้ยินเพิ่นบ่นให้น้องสาวเพิ่นฟังอยู่ว่าอยากไปเด้วัดป่ามหาโชคเพราะว่าผู้ใดมาก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้บ่ล่ะนี่
เพื่อนแม่มานะถูกหวย
มาเจิมอันนั้นครั้งหนึ่งถูกหวยห้ารอบ
ปาโถ
แต่บ่ฮู้ว่ามันมันจะเป็นหมดทุกคนเพราะเพราะว่าดวงไผดวงลาว
<laughs> บอลนี่มาบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยถูกหวยเพราะว่าไม่ได้ซื้อนะครับ
<laughs>
ก่อนอื่นก็มาบูชาขันหมักเบงก่อนครับ ก็จะมีพญานาคเนาะแล้วก็ท้าวเวสแล้วก็พระนะครับ
จ้ะ
โอ้บอกกูได้ลูกเอ้าซื้อเอาใหม่
เอาโลดชูเอาใหม่โลด
โอ้ได้หนึ่งขันไป
ไป
ไปเดินไปก่อนเลย รู้สึกว่ามารอบนี้จะแปลกหูแปลกตามากนะครับ สวยเนาะ
แม่นจ้า
โอ้โห ก่อนหน้านั้นนะเป็น อ่าเป็นทางดินเนาะ อันนี้เดินสบายเลยนะครับ
เพิ่นเทปูนเรียบร้อยเบิ่งป๊าดสาวตาดำจำได้ว่าตอนที่เฮามานะในแถบถนนอันนี้นะยังบ่ทันได้มีต้นไม้ต้นตอกเลยเด้
มารอบนี้สวยสุดๆนะครับ
จ้ะ
นึกว่าแม่เดินไปก่อนแล้วเพิ่นบอกว่าขอเซลฟี่ก่อนสวยมาก
เพิ่นบ่เคยมาเพิ่นก็เลยอยากถ่ายรูปไว้เบิ่งจ้า
มาเดี๋ยวถ่ายให้
<laughs>
เข้าไปยืนเลยโอ้โหฉากหลังนะครับ
มานะแม่
สวยมาก
ยับเข้ามากันเนาะ
มามามา
ยับเข้ามาเทิงๆพี่
อ้าวยิ้มเด้อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
สวยแล้วบ่
สวยมากด้านหลัง <laughs> คนก็สวยเด้อ
<laughs> ไป
มีแต่คนใส่ชุดสวยๆนะครับวันนี้ โอ้โห องค์พญานาคนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมาก มีน้ำตกด้วย
แม่น
มารอบก่อนยังเป็นดินเนาะเรามาโอ้โห
จ้ะ
บรรยากาศก็เป็นใจนะครับวันนี้ มาแต่ละรอบนะถ่ายถ่ายคลิปนี่ย้อนแสงตลอดนะครับ
แม่น
เพราะว่าเรามาวันแบบแดดจ้าเลยนะครับ มาล่าสุดฤดูหนาว
จ้ะ
ลมแรงแรงนะครับ ไป โอ้ยสวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็ขับรถจากบ้านสารดำมาประมาณสัก สามสิบกิโลเนาะ ไปทางเซโปนนะครับแล้วก็ออกเวียดนาม เป็นเส้นทางไปเวียดนามเด้อ เพิ่งไหว้พญานาคเสร็จนะครับตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว มาลาวสองวันพายุยังไม่ออกอยู่นะครับ
จ้ะ
สองวันที่ผ่านมานะฝนตกเกือบทั้งวันนะครับ วันนี้ก็เพิ่งตก ไม่รู้ว่าจะตกหนักเหมือนวันที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ไปเดินหลบฝนก่อน มีกระท่อมหลบฝนอยู่เด้อ น่าจะตกนิดนึงนะ นี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ มีกระท่อมหลบฝนด้วยเด้อนะครับ ร่มรื่นมาก ฝนหยุดพอดี
อ้าว <laughs>
<laughs> ฝนมานิดนึง ไป เดี๋ยวฝนตกหนักเด้อ
เบิ่งพูนพูนพากันไปลบผล <laughs>
ฟ้าใสมาครั้งแรกคุณนะ เดินนำหน้าเลยเนาะ สามสองหนึ่ง
บ่ฮอดไสจักเทื่อละจ้า มื้อนี้นะไปฮอดมุมใดสวยๆแล้วก็คาแต่ถ่ายรูปให้แม่เฒ่าอยู่นี่ล่ะอ้าวสิได้จักรูปเด้มื้อนี้เด
ห้นึ่งสองสาม
เบิ่งพูน <laughs>
โอเค
เบิ่งสุดยอดเลยล่ะได้ลูกเขยมือกล้องนี่
โอ้ยสวยเด้อนี่ สวยนะครับผม
<laughs> ว้าวสวย
แสงก็ได้วันนี้นะ
ๆจ้ะ
ถ้าแดดร้อนแดดจ้าเนี่ยถ่ายรูปไม่สวยไป ไหว้พระครับผมทีนี้
อืม
ค่าจ้างให้เอื้อยนะสิ
มาขึ้นงามๆเลยนะ เยี่ยฝนตกอยู่ บริจาคเงินบ่เฮ้ย
ผ่านไปจุดที่สองนะครับ ก็การทำบุญเนาะก็จะเป็นเป็นรูปวงกลมนะครับ
จ้ะ
แรกก็เป็นพญานาคแล้วก็มีพระพุทธรูปแล้วก็จะเป็น ท้าวเวสนะครับ แล้วก็จะมีองค์พระ ล้อมรอบวัดเลยนะครับเป็นเส้นทางเดินแบบวงกลมไป
จ้ะ
บรรยากาศดีเด้อนะครับ ภายในวัดก็ตกแต่งให้สวยงามมาก เย็นสบายวันนี้
พอแล้ว
หืม เออ ตาเปียก เปียกค่ะ
ผ่านไปสามจุดครับผม ก็เหลือ พระศิวลีนะครับแล้วก็พระสังกัจจาย
จับลูก จับโอกาสปะ กราบลูกกราบ
เห็นแล้ว สวยบ่
สวย
สวยงามบ่ บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
อันนี้มาครั้งแรกของฟ้าใสครับผม ก่อนหน้านั้นนะยังเด็กกว่านี้
จ้า
ก็เลยไม่พาไปพามานะครับ อันนี้น่าจะพาไปทุกทริปเด้อนี่นะ
<laughs>
เป็นยังไงชุดสวยนะ
ถึกใจบ่
ใจ
ใครซื้อให้
เออ
นาบาว
น้าบ่าว
รอบหน้าเอาสวยกว่านี้เนาะ ไป
ไปย่างลูก
จุดนี้เป็นจุดสักการะ พระสังฆจายนะครับ เหลือจุดสุดท้ายครับผม อันนี้เป็นพระอุปคุตนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เดินเลาะทำบุญจบแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินกลับอ้อมถ่ายรูปเด้อทีนี้
จ้า
เป็นไง มื้ออื่นไปอีกอยู่บ่
ไป
พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว สวรรณเขตเด้อมื้ออื่นนะ
พูดเก็บอาการมาอยู่
เต้นฟอร์มนะครับ
โอ้ยพวกเราเพิ่นดีใจค่ะเบิ่งไปถามดูแม่อุ้ยนะแม่อุ้ยดีใจอยู่บ่
ดีใจ ดีใจดีใจ
<laughs> มื้อนี้ก็ดีใจหลายเด้อจ้าเพราะว่าได้มีโอกาสพาแม่ออกมาทำบุญตะกี้สาวตาดำก็คิดอยู่ได้สิมีโอกาสดีบ่น้อมีรถยนต์แล้วก็พาแม่พาน้องๆพาคนรู้จักออกมาทำบุญไปเที่ยวจ้ะแต่มื้อนี้ก็ถือว่าเฮ็ดได้อีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่าพากันขี่รถมาพอดีเต็มกระบะหนึ่งเด้อบ่ละนี่
พอดีเต็มเนาะ
จ้า <laughs> มีความสุขแล้วบ่แม่
แม่น
<laughs> เพิ่นพูดจมอยากมาอยากมา
บ่ไปวัดไตบ่
ไตเถอะ
วัดไต
วัดวัดไตรปิฎก
หอไตรปิฎก
หอไตรปิฎก
พุ่นละหนองลำจัน
น้องลำจัน แม่ว่าไกลโพดคิดฮอดงูบ่ละนี่ ไป
ทริปหน้าก็ได้
ไปเดินเดิน
จะมีสัวคณะหอเขา
อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ อ๋อชะนีบ่ครับ โอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
เห็นมาแล้ว เป็นหลักกินของเขาด้วย
ชะนีชะนี
โอ้ยโอ้ย
วิ่งไล่คนเด้อนี่นะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ของ
มารูปคล้องใหญ่น้อยเสียงดังอยู่บ่
ฟังสิลูกไหวบ่ล่ะ
คล้องใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวสาวตาดำขอ ขอพรก่อนเด้อบอลนี่
ไปเดี๋ยวเดินทางกลับครับผม ขากลับก็จะพาแม่แวะตลาดดงเห็ดเนาะ
ว้าว
ตลาดใหญ่เด้อนะครับผ่านมาเมื่อกี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับส่วนพ่อก็เฝ้าหลานอีกสองคนเพราะว่าหลานอีกสองคนน่ะยังไม่โตนะครับยัง
จ้ะ
ควบคุมบ่ได้ถ้ามาก็จะโอ้วิ่งซ้ายวิ่งขวาน่าจะเป็น อีกปีสองปีพุทธะ
จ้ะ
หลานชายถึงจะพามาท่องเที่ยวได้นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ลาวอีกประมาณสัก สามสี่วันเด้อนะครับผมยังไงก็ ติดตามชมคลิปเรื่อยๆนะครับว่าวันนี้จะพาไปไหนบ้างนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม